สวัสดีพี่น้องชาว SCUM ที่กำลังเข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็มาอยู่กับผม GKiTz นะครับโดยที่คอนเทนต์วันนี้เนี่ยที่ผมจะมานำเสนอทุกคนก็คือการทำลายกำแพงบ้านด้วย เอ็ม แปดสิบสอง หรือว่า Barrett นั่นเองนะผมจะพาทุกคนเนี่ยมาดูกันว่าเวลาเรายิง Barrett ไปใช่ป่ะใส่กำแพงแต่ละเลเวลเนี่ยมันจะใช้กี่ลูกกี่เม็ดอะไรแบบนี้หรือกี่แม็กโดยที่โต๊ะ Barrett ที่ผมเตรียมเนี่ยจะอยู่ตรงช่องฝั่งนู้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปทดลองกันเลือดเลเวลแรกจะอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบห้านะครับผมเลือดเลเวลสองของกำแพงก็แปดสองห้าตามนี้นะคนหนึ่งสามสองห้าของเลเวลสามเลเวลสี่ก็หนึ่งเก้าห้าศูนย์นะครับผมอ่ากำแพงสุดท้ายก็จะเยอะหน่อยนะครับเกือบเท่าบ้านเลยนะบ้านเลือด สามพัน ไอตัวนี้ก็สองสี่ห้าศูนย์นะครับทุกคนปะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยมาลองยิงกำแพงแรกกันดูก่อนนะว่ามันจะใช้ทั้งหมดกี่ลูกกัน
Okay.
โต๊ะ Barrett ที่ผมจะเตรียมไว้ก็จะเอาเป็นระยะห่างประมาณนี้นะ Barrett ผมจะใช้ขอเป็นกล้องธรรมดาละกันนะครับผมเนี่ยเป็นกล้องตัวนี้นะเพราะว่าเวลาผมเล็งไปอย่างนี้ใช่ป่ะทุกคนจะได้เห็นกำแพงโดยรอบได้อย่างชัดเจนนะครับผมมาเรามาเอาเติมแม็กกันเลยดีกว่าปั๊บโอเคอ่ะเก็บกำแพงแรกผมจะเก็บมาทั้งหมดสามเม็ดก่อนนะครับผมอ่ะผมจะไปยิงประมาณช่วงนี้แล้วกันทุกคนจะได้เห็นใกล้ๆชัดๆนะครับไปเริ่มเลยนัดแรกโอเคสิบเอ็ดนัดนะครับแม็กแรกก็เลือดเหลือประมาณเท่าไหร่นะอุ้ยเลือดเหลือแปดอะทุกคนแค่แม็กเดียวนะเนี่ยกำแพงหนึ่งเกือบแตกอะทุกคนประมาณสิบนัดนะอ่ะผมให้เลยประมาณสิบสองนัดสำหรับกำแพงหนึ่งอีกนัดหนึ่งน่าจะแตกผมว่าเรียบร้อยกำแพงหนึ่งแตกแล้วนะครับผมไปเรามาดูกันต่อในกำแพงที่สองผมจะเอาขึ้นมาสักสี่แม็กละกันนะครับผมปืนก็เกือบแตกเกือบพังแล้วอ่ะเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนปืนก่อนนะทุกคนเออแบบเอาปืนแบบสภาพดีเลย Barrett แบบค่อนข้างพังง่ายนะทุกคนมาเราจะมาดูกันต่อในกำแพงที่สองนะว่ามันจะใช้ทั้งหมดกี่นัดเมื่อกี้เลือดที่ผมพาทุกคนดูมันอยู่ที่อะไรแปดสองห้าป่ะโอเคแปดสองห้ามาเรามาลองยิงกันเลยเวลาเราไป raid บ้านคนใช่ป่ะแต่เวลาเราไป raid บ้านคนจริงมันคงไม่ได้ใกล้ขนาดนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะยิงยิงตรงโต๊ะเลยแล้วกันหนึ่งสองสามอ่ะหนึ่งแม็กผ่านไปนะทุกคนยังไม่แตกนะครับแม็กที่สอง เอ้ยโหกระสุนติด โอเค อ่ะแม็กที่สองผ่านไป ยังไม่พังสำหรับกำแพงสอง โอ้โหแม็กที่สามก็ยังไม่พังอ่ะเนี่ย เอากระสุนติด สักครู่นะ อือหือสี่แม็กก็ยังไม่แตก เนาะเอามาอีก แม็กที่ห้า โอ้โหคัดปอกอย่างเงี้ย โอเคแม็กที่ห้า ใช้ไปทั้งหมดกี่นัดนะโอ้โหใช้ไปทั้งหมดห้าแม็กพอดีเลยนะครับทุกคนสำหรับกำแพงกำแพงสองนะ กำแพงสองใช้ทั้งหมดห้าแม็ก อ่ะต่อไปเรามาดูกำแพงสามกันเลยดีกว่าว่าจะใช้ทั้งหมดกี่แม็กนะครับ เดี๋ยวแม็กนี้เก็บก่อน โอเค ผมจะเอาขึ้นมาทั้งหมดหกแม็กนะครับสำหรับกำแพงสามเรามาดูกันว่ามันใช้เยอะมากน้อยเพียงไหน จะพูดเป็นพิธีการทำไมวะ ไปเริ่ม แม็กแรกผ่านไป แม็กที่สอง แม็กที่สองผ่านไปโหปืนจะพังนะเนี่ย แม็กที่สามผ่านไปแม็กที่สี่ โหแข็งมากทุกคน แม็กที่สี่ผ่าน โอ้โหคัดปอกอีกแล้ว ปอกติด โอ้แม็กที่สี่ผ่านแล้วใช่ไหม เอาแม็กที่ห้านี่นะ ต่อไปแม็กที่หก โอ้ปืนเริ่มติดแล้วนะทุกคน จะพังเอาเนี่ยปืนเนี่ย โอ้ติดอีกแล้ว ติดบ่อยมาก หมดไปทั้งหมดหกแม็กเลือดเหลือร้อยสามสิบสอง หกแม็กผ่านไป ผมเปลี่ยนปืนเลยแล้วกัน อ่ะแต่ผมเลื่อนเหลือร้อยสามสิบสองแล้วผมลองกลับมาใช้ปืนแรกดู อ่ะ ก็ใช้ไปทั้งหมดเอ่อเจ็ดแม็กนะครับหรือประมาณ หกแม็กกับอีกหกนัดนะครับผมอีกนัดหนึ่งผมเผลอยิงตะเลิดไปนะครับ อ่ะกำแพงสามก็ลงมตินะครับว่าใช้ทั้งหมดหกแม็กกับอีกหกนัดนะครับซึ่งก็ประมาณหกสิบหกนัดนะครับในการยิงกำแพงสามไม่แตกนะทุกคนต่อมามาดูกำแพงสี่โอ้ย กำแพงสี่กระสุนที่เตรียมไว้มันจะพอไหมเนี่ย อ่ะกำแพงสี่ผมก็เตรียมมาทั้งหมดทั้งหมดเก้าแม็กนะครับผม เรามาดูกันว่ากำแพงสี่เนี่ยเก้าแม็กเนี่ยจะพอหรือเปล่านะหรือประมาณเก้าสิบนัดนั่นเองนะครับผม ผมบอกก่อนเลยนะครับว่าบาเลตเนี่ยกำแพงหนึ่ง สอง สามเนี่ยมันยิงทะลุนะทุกคนถ้าอย่างเช่นเวลากำแพงหนึ่ง สอง สามเนี่ยใครสร้างสองชั้นแต่ยังไม่ได้อัพปูนใช่ป่ะมันสามารถยิงทะลุได้ถึงยันตัวบ้านเลยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาสาธิตให้ดูนะว่า กำแพงสอง สามเนี่ยหรือหนึ่ง สอง สามเนี่ยมันสร้างเรียงกันเนี่ยบาเลตจะยิงแตกหรือไม่ มาเรามาลองกันที่กำแพงสี่เลยดีกว่า แม็กแรกผ่าน ต่อแม็กที่สอง แม็กที่สองผ่าน แม็กที่สามผ่าน โคตรแข็งเลยปูนเอ้ยโอ้โหปืนติดคัดบอกเงี้ย อ่าโอเค ต่อแม็กที่สี่ใช่ปะเอ้าติดเดียว โอ้ปืนเริ่มพังแล้วทุกคน โอเคแม็กที่สี่ผ่าน แม็กที่ห้านะครับทุกคนผมจะค่อยๆยิงนะไม่รู้ว่าปืนจะขัดหรือเปล่า โอเคหมดแล้ว แม็กที่ห้าผ่านไป ต่อมาแม็กที่หกผมจะเปลี่ยนปืนนะ ห้าแม็กนี่กำแพงสี่มันจะเหลือประมาณเท่าไหร่โอ้โหหนทางอีกยาวไกลทุกคน จะพอไหมเนี่ย แม็กที่หกผ่าน แม็กที่เจ็ดผ่าน โอ้ยค่อนข้างแข็งมาก เริ่มติดแล้วนะทุกคนปืนเริ่มพังแล้ว โหแม็กที่แปดผ่าน จะถึงสิบแม็กไหมเนี่ย แม็กที่เก้าผ่านโหผ่านไปเก้าแม็กเหลือเลือดเท่าไหร่เนี่ย โอ้โหโคตรแข็งนะทุกคนผ่านไปเก้าแม็กแล้วนะยังเหลือแค่หนึ่งพันเองอะ ผมบอกเลยว่าเวลาเราจะไป raid บ้านคนเนี่ยกำแพงสี่กับกำแพงห้าเนี่ย คงใช้ Barrett ยิงไม่ไหวนะครับทุกคนคงเราต้องใช้ ซี โฟร์ ดีกว่านะผมว่าไม่งั้นมันจะไม่คุ้มกันเลยอะ อ่ะทุกคนมาเรามาต่อกันเลยดีกว่าตอนนี้ผมก็ได้เตรียมกระสุน Barrett ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอีกสิบสองนัดนะ โอเคเมื่อกี้เราก็ได้ยิงกันผ่านไปแล้วใช่ไหมเก้านัด เออใช่ไหมเก้าแม็กดิไม่ใช่เก้านัดเลือดเหลือประมาณ หนึ่งพันสิบเก้า นะครับทุกคนมาเราจะมาต่อกันที่แม็กที่สิบนะทุกคน โอเคแม็กที่สิบผ่านไปนะ แม็กที่สิบเอ็ดผ่านไป โอ้บอกเลยว่าโคตรแข็งอะยิงไม่คุ้มแน่นอนนะครับ เอา Barrett ไป raid กำแพงบ้านปูนเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่คุ้มต้อง ซี โฟร์ เท่านั้นนะ โอเคครับเอ่อเราผ่านไปแล้วทั้งหมดกี่แม็กนะ สิบเอ็ดแม็กใช่ไหมอันนี้แม็กที่สิบสองนะทุกคน แม็กที่สิบสองผ่านไป แม็กที่สิบสามผ่านไปนะครับ อื้อหือโคตรแข็ง สิบสี่แม็กแล้วอะเลือดเหลือเท่าไหร่เนี่ย เฮ้ยใกล้แตกแล้วใกล้แตกแล้ว โหปืนขัด สิบห้าแม็กผ่านไป สิบหกแม็กผ่านไป โอ้โหใช้ กระสุน Barrett เปลืองมากสำหรับกำแพงสี่ โอ้โหใช้ทั้งหมดเอ่อ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ดแม็กกับอีกเอ่อ อีกแปดนัดนะครับผมก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนัดนั่นเองนะครับผมสำหรับกำแพงสี่นะกำแพงห้าก็คงไม่ต้องพูดถึงครับผม ก็เพิ่มมาอีกนะ เอาไงทุกคนกำแพงห้าอยากรู้ป่ะว่ามันต้องใช้ทั้งหมดกี่แม็กผมได้ยิงให้ทุกคนดูเลย คลิปนี้ถึงสิบนาทีไหมเนี่ย โอเคทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับกำแพงหนึ่งถึงกำแพงสี่กำแพงห้าผมจะไม่ยิงให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับว่ามันใช้เวลานะค่อนข้างนานมากนะครับกว่าจะยิงกำแพงหนึ่งแตกก็คือตอนนี้คลิปมันก็กินเวลาไปนานแล้วไงผมก็เลยจะว่าจะพอแค่นี้ดีกว่านะทุกคน โอเคถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับทุกคนเนี่ยผมก็ฝากทุกคนกดไลค์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับผมที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งนะ อ่ะให้ผมแนะนำก่อนจะปิดคลิปก็คือถ้าสมมุติบ้านอีกฝ่ายเนี่ยเป็นบ้านรั้วกำแพงหนึ่ง สอง สามเนี่ยผมแนะนำให้ใช้ Barrett ในการ raid ได้นะครับผมก็อาจจะหาแม็กหากระสุนยากหน่อยสำหรับบางเซิร์ฟนะครับอันไหนที่ เอ่อแม็กคูณห้าคูณสิบสำหรับเซิร์ฟไหนเนี่ยที่ใช้ประมาณนี้ผมก็แนะนำนะครับผมเอา Barrett ไป raid ดีกว่าครับผมสำหรับใครที่ไม่ใช่สาย ซี โฟร์ ไม่ใช่สายสะเดาะนะเอาปืนยิงรั้วบ้านตัวเองนะครับผม โอเคคลิปนี้ผมก็ขอปิดไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมจะพาทุกคนเนี่ยเอา Barrett ไปยิงบ้านนะทุกคนว่ามันต้องใช้ทั้งหมดกี่นัดถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะราวๆประมาณสิบสองแม็กนะทุกคน โอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะ